สวัสดีจ้าพี่น้อง นี่ยาย
คุณ
มา
อืม
คลิปสองเด้อค่ะ ใครล่ะใครเราอยู่นี่โอ้นี่เด้อจ้านี่
อืม
อืม อันนี้คลิปสองค่ะ อันนี้หนึ่งค่ะ แมนบอเนาะข่อยว่าพี่น้องแมนอยู่เนาะ
แมน แมน
โอ้ยหมด น้องผุน
แมนควม
ข่อยว่างเฮ็ดไว้อยู่ผุนอยู่ <laughs> ข่อยเห็นเฮ็ดอยู่พี่น้อง โอ้ยมาเด้อพี่น้องมาซอยยายเก็บแน่จ้า บ่ นี่ค่ะ อืม พาพี่น้องไปเก็บเห็ดบนดินเด้อจ้า ดูค่ะ อันนี้เขาเอิ้นเห็ดหลังเหล่เด้อจ้าพี่น้องตาละว่ามันออกอยู่บริเวณนี้บ่ทันได้ไปใส่ มองนี้ ก็บ่เคยมา <laughs> มาครั้งแรก มาครั้งแรกแหกมานพี่น้อง
ลง เดินลงไปนี่
อะ
ไปแล้วมันก็จะทะลุถนนเหมือนกัน
บ่
ไอ้พวกเห็ดนี่มันจะขึ้นเยอะนี่ไม่ใหญ่เนี่ย
ถนน เหรอจ้ะอ๋อเพราะว่าหนูหนูจอดรถที่ค่ายทหาร
เห็ดเนี้ย เออนั่นแหละจอดที่เดียวกันอันนี้เห็ดเห็ดไอ้เห็ดไอ้ครับ เออเห็ดมันปู
เห็นมันปูเขากินด้วยบ่
กิน
อุ้ยหนูหนู
เห็ดมันปูก็แซ่บ
อุ้ยหนูไม่กล้ากินหนูไม่เคยกินหนูกินแต่เห็ดอันนี้นี่แหละ
ถ้าได้เยอะๆเอาไปผัดอร่อยเห็ดมันปู
บ่ อุ้ยมีเยอะอยู่ จ้า จ้าเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป พี่น้องซอยจะเก็บนี่ เขาเอิ้นเห็ดบดดินเด้อค่ะนี่ อืม อืม อย่านี่ กล้องไว้กล้องไว้ลูก อืมพี่น้องเป็นเงาเอิ้นเห็ดบดดินเขาว่าแซ่บ อืม โอ้ย อืมพี่น้องนี่ โอ้ยอืม อืม พี่น้อง เขาเขาก็เก็บอยู่ทางพูน แต่ยายอยู่ทางพี่ ไปคุณลูก ต้อยหมวกแดงอยู่ใส่ลูก
กลับกลับทางตรงอย่างเดียวอย่าเลี้ยวนะ เนี่ย
จ้อย ไหนล่ะต้อย ไอ้เห็ด โอ้ยไปเบิ่งเด้อเพิ่นประกันเก็บเห็ดมาพี่น้อง อันนี้คลิปสองค่ะ เก็บเห็ดมาแล้ว
ไอ้มันจะเห็นต้นกระบางใหญ่มันจะมีเวิ้งอยู่อยู่เวิ้งหนึ่ง
ไอ้น้อง
เห็ดเห็ดขาวเห็ดอะไรมันจะขึ้นด้วย
โอ้ย
ใส่นี่นะไปในปอกสมุยจะเน็ต
ไปต่อนะ
เจ็ดกว่าปะ
ขึ้นไปเทือนรถ
อุ้ย
ต้องไปดอก
หมานหมดทุกคนค่ะพี่น้อง
มึงไงบ่ ทิศมันเบื่อ
จ้าเอา
เรื่องหยังกูหาไปรถเลยดี
มึงเป็นย่างหาไปรถก็ได้กะสั้นกูหัวมึงไปรถแล้วนะ
อืม อืม
บ่อยหอรถบ่
ไม่ต้องห่วงมึงนะ
อืม
โอเคบ่อุ้ยจะไม่ได้เฮ็ดละโง่
อืม
ไปหอรถกันไปเลยเลย
อืม
เฮ้ยมึงก็ปวด
ผู้ดีจังไดเมื่อยแห้งบ่
ถ่ายเอายังจัง
มึงนอนถ่ายอยู่ในรถละกะสั้น
อุ้ยเมื่อยแห้งบ่
ไป กูจะพาแมงไป
ไปเห็นหยัง
อืม
เก็บก่อนไปเก็บขาว
มันทำแล้ว
อืม
เอ๊ะ
เอาจากกันนั่งอยู่แยกนี่ก็ได้จ้า
ในนานึง
เขาเพิ่นท่านไหนเฮ็ดกันเดี๋ยวเราเดี๋ยวเฮ็ดก่อน
คนงามเก็บนะสิเยิง
ทิศ
เบิ่งอะไรบ่ทุกคน
เอื่อยจังไดก็ได้ได้ทิศทิศไอ้จังไดก็ได้ได้ทิศ
อุ้ย
ของเอื่อยนี่มันขึ้นกับตาแล้ว
โอ้ย
ของข่อยกับครึ่งแต่ครึ่งบ่หลาย
คนนี้เขาจะไปยุงอันนี้กอกันยากันยา
แม่ติดเดือน
อันนี้
กระ
อันนี้คำ
รถ
ตาหนึ่ง
กร
มาที่ อันนี้ของทิศ
นี่ตับมันนะ
อืม
นี่
อืม
เฮ็ดหยัง
อืมเพิ่นเพิ่นเขาป่าแต่ยายก้อนน่ะอยู่น้ำหนทางเด้อค่ะสำรวจทางจ้า
เห็ดบดดิน เห็ดละงู เห็ดละงู
อู้ของไผงามแท้
อยู่ในป่ามาทายมาทายอย่าง
ทายไปแล้วค่ะ ของคุณคุณยายพิน น้ำปลากับทายไปแล้วค่ะ
มึงก็คือเอาเลือดเอาเลือดทำเอง
นี่ มันก็ได้แพ้กัน
ไปที่ไหนยายุกลุกกันโอ้ยอันนั้น
บ้าปะ เดินยางไปเบิ่งปะ
เฮ็ดกูงามๆเองแดงเต็มกระตาพอลมลงปุ๊บเฮ็ดกูมุนปันกับ
ไปเบิ่งปะ เนี่ยโอ้น้ำบ่เอาสำตับอันนี้ไม่ยี่นี่ทับ
เพิ่นก็สิเลยไปก่อนพี่น้องเพิ่นก็สิไปหาหมองใหม่แต่พอใหญ่นั่นเพิ่นบอกว่าลงไปทางนี้ก็ถึงรถข่อยบ่เชื่อจังไดเพิ่นจะกลับไปทางข่อยเฮ็ดเหล็กสอนมาทางพูน่
บ่แม นนี่มันทางไปโลดนี่ทางนี่ไปพี่เพิ่นไปไปให้ไปเบิ่งเห็ด
ไม่ใช่เพิ่นว่าเดินลงไปทางนี้ก็ถูกทางเหมือนกันเพิ่นว่าเว้าเมื่อกี้ข่อยก็เลยบ่ไปดอกข่อย่ย้าน
คอยสิพาจะไปเก็บเห็ด บ
ไปตามปูนไปเก็บเห็ด
ฮะ
เฮ็ดลูกศรไว้เฮ็ดลูกศรไว้
ไปเก็บเห็ด มามามา
จะไปแล่นนะมากินกันนะ
พี่จะไปรถบ่ ระวังแดดทิศ
มึงมึงเขาไปบ่
เอาไปตีมา
ไปบ่แอว
เห็นเห็ดบ่น้อง
ไปย่านะไปเลยเดี๋ยวคอยไปขายเลย
นี่พี่น้องโคนหิน
เนี่ยสี่สิบมันตาที่ยังเก็บอยู่หมองเขาอยู่
อืม ก็เห็น
ไปบ่ปุ่นเขาแล้วไปปุ่น
ไผของน้อง ของน้องแอลตัวนี้ของน้องแอลเด้อค่ะ
มึงเฮ็ดบทข่อย
ไทยเบิ่งทุกคนเฮ็ดบดเพิ่นก็ได้หลาย
เอ๊ะ นั่นเลย
อยู่ตามถนนทำสอนไว้ด้วยน้อง
อะไรแล้ว อำนาจริงน้องจี้ไว้
เออนี่เฮ็ดอยู่น้ำทางเองเห็นบ่ โอ้ยพี่น้องพี่น้องโอ้ยนี่นี่นี่เมื่อมาน้ำทางเองเนี่ยนี่
เออ
เอ้ยจะว่าบ่ต้องบาไปเก็บใกล้กันจังว่า
มันใกล้บ่ล่ะ และเกือบกิโลเกือบกิโลมันเห็นเด้อนาง
ไปคนอีก
ไปไปถ่ายที่รถเด้อ
พี่น้องนี่ก็เห็ดบดเด้อค่ะ เห็ดบดดินค่ะ
โอ้ยอันนั้นมันเป็นยังไง
ไปสองคนมันน่ะ
โอ้ยได้เฮ็ดงามเถอะ
ไปแอลคนมาเข้าไปมันเขาลงไป
เว้ย หาเครือโอ
แม่ได้เฮ็ดงาม้แม่สิได้เฮ็ดงาม
ย ตายตายตาย
เอาเขาอยู่ลำทางเองหัวหลอกกันอยู่
ทาง
มาเด้อแอล
นี่ก็เก็บมันทางดีขึ้นเลย
เออเก็บลำทางไปเลย
เด้อเฮ็ดลูกศรให้เด้อ
เอาเขาจะขึ้นไปบ่ นี่พี่น้องนั่งอยู่มันนี่ก็เห็ดบดดินออกอยู่มันนี่เด้อจ้านี่นี่ยายก็มาเก็บอีกดิ เพราะว่าเพิ่นสีดำๆหรอมันสิเหลียวบ่ใครเห็นจ้ะ อืม อืมเพิ่นว่านี่แหละดงมันเพิ่นมาค่ะแม่นหาซาซา มันก็สิได้เพิ่นว่าอยู่หาอยู่อันหาอยู่ถ่าอยู่มันนี่ก็ได้ตัวแอล หาอยู่ถ่าอยู่เวทนี่ก็ได้ตัว หาขึ้นไปรถแล้วบ่
ไปเอาถึง
เอาเอา อืมเก็บเอา อืม
ย่าไปกับไฟเลย
ได้กับบักกิน
ไปแดงหน่อยเอง
ไป
เย็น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 
พี่น้องประสันขอจบคลิปนี้ไว้คำนี้แล้วจ้ะเดี๋ยวจะประกันสิยางขึ้นไป ยางขึ้นไปหารถจ้ะ เพิ่นลงไปข้างล่างนั่นสองคนพูนต่อยหมวกแดงกับกัญญาพูนจากว่าอยู่บันไดพูนมองพุ่นแหละ แต่ลูกสิบ่ขึ้นไปนำย่าน ขอจบคลิปไว้แค่นี้เด้อจ้า บ๊ายบาย อืมน้องยายก็ได้แกล้งอยู่ดอกค่ะ อืม